สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมจะมาทำเครื่องตัดหญ้าครับ
มาทำเครื่องตัดหญ้า
โอเคครับ เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
ฟ้าครับ
นี้ ตรง กำลังดีเลยกำลังดีเลยตัดสั้นเลยดิ ฮะกำลังดีเลย ไอ้ป้าเอาไป เปิดไหมล่ะเปิดไหม ไปซื้อหน่อย ไปขึ้นไปไปก่อน คุณซื้อหน่อยมันจะลง ลงไปมาอีก อันนี้แข็งมากอันนี้ แม่ครับน้องเป็นห่วง
น้อง
น้องกลัวโดนมือ
น้องบอกเหรอ
ใช่น้องบอก เดี๋ยวโปลีเขาก็ตัดด้วย ไม่ไหว ไปซื้อหน่อยได้ไหมลืมไปว่าทำแบบนี้ก็ได้ ไปซื้อหน่อยได้ไหม พ่อ พ่อ ลองใช้ท่อ3-4ปะ ลองใช้ท่อ3-4ปะ เหลือ
หนูมีของที่หนูต้องทำท่อ3-4เยอะเลย ที่จับนี่เหรอ เนี่ย
แม่ครับ เนี่ยมันจะใส่เครื่องยนต์ข้างหลังไงรู้ไหมครับ ตรงรูเครื่องยนต์น่ะ มันจะมี ท่อ3 ทับ 4อยู่ แบบเนี้ยแบบตัวเนี้ยมีรู3 ทับ 4อยู่นี้ แล้วมันก็มาสวมเข้ากับท่อ แล้วมันก็จะมีเครื่องยนต์ข้างหลังไงครับแม่
อื
มันก็จะมีติดเครื่องยนต์ไว้
ม
แต่มันเวลามันก็จะหนักๆหน่อยแต่หนูก็ครับแม่ครับ
อืม อันที่นี่หนูครับอันนี้คือหนูทำโครงกันไว้เหรอ
ใช่ครับ
เพื่อจะรอเครื่องยนต์มาใส่
ใช่
ต้องสบาย
ใช่หนูยังไม่ได้ติดสายสะพายเลย
อืม แล้วเราต้องไปหาซื้อเครื่องยนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
ติดสายสะพายก็ต้องติดสายสะพายนะ เอาเชือกอะไรก็ได้ ขาดก็คือ เปลี่ยนใหม่อะครับ
อืมอ่ะแล้วข้างหน้านั้นนะที่หนูทำจะงอยจะงอยไว้จะใส่อะไร
ต้องติดใบพัดข้างหน้า
ต้องติดใบพัดครับ
อืม
แล้วมันก็ต้องโค้งด้วยข้างหน้า สมมติว่ามันเป็นตรงมา มันเป็นเหล็กอะมันจะโค้งมาไม่ได้
อือหือ
พ่อบอกว่ามันต้องใช้เกียร์ที่มัน ตรงมา มันหมุนตรงข้างบนแต่มันต้องทำไงก็ได้ แต่พ่อหาวิธีให้หนู
อืม
ให้มันหมุนมาหมุนตรงข้างล่างมันจะได้ใส่ใบพัดได้
อ
แต่มันต้อืง
ม
ข้างหน้ามันก็เหมือนกัน มันอันข้างหลัง
อือหือ
ต้องใช้ มันใส่ได้เลยเครื่องยนต์อ่ะ แต่ข้างหน้ามันต้องใช้จานเพื่อจะใส่ใบพัด
อืม อืม ไอใบตัดอะเหรอ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเรายังเด็กอยู่เราใช้ใบตัดมันไม่อันตรายเหรอลูก
ไม่ใช่เอ็นครับ เอ็นแบบเนี้ย
อ๋อ
ไม่เอาไหนดู
ครับครับครับอืม
แบบนี้ไงครับเอ็น
อ
ตัดหืญ้าได้
ม
คือมันใส่กับตรงปลายแล้วก็มันก็จะหมุน
อืม อ
จะมีตัวมาหมุนแล้วมันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็
ืม
มาตัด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 